ไรแต่คนที่สร้างเรื่องขึ้นมานี่ คุณจะอยู่หน้ากล้องกี่ร้อยกล้อง คุณจะมีกระแสกับไผกระสร้าง I don't care ค่ะ แต่คุณอย่ามากล่าวร้ายฉัน ก็ไม่สนใจดอกคุณสุจักดาราเบิดทัวอันไปนั่งหน้ากล้องกับผู้นั้นผู้นี้อยู่กับคนดัง เฉยๆค่ะชีวิตค่ะตอนนี้อีหลีคอยมาเห็นจุดอิ่มแล้ว วงการดาราวงการคอยเลยซื่อๆอยู่คอยมาถึงจุดที่ว่า โอ้ มันก็เนาะเออ ก็แค่นั้นก็คอยก็ใช้ชีวิตคอยไป ก็ใช้ชีวิตค่อยทุกวันคอยไปสร้างความเดือดร้อนหยังไผบ่พอใจก็บอกคอยไป อย่ามานั่งให้ร้ายค่อย ใส่ร้ายค่อย กดตะกร้าบ่ได้ดอกเฮ็ดหยังก็บ่ได้นี่ กดตะกร้าเลยค่ะกดตะ สินค้าสั่งมากก็บ่ได้คือบ้านเฮาได้อยู่นี่ ทางนี้ก็ขอบคุณเลยล่ะค่ะ Thank you very much ป้าละยนกี้โตส
And if they couldn't stop this,
<laughs> ลูกชายเขาปล่อยวางเพราะงั้นบี้เขาคือสิเมื่อยให้กันนั่นล่ะ เออก็สิเออเอาเอาเออสินะ จะเป็นน้ำ control คนกับอะไรอีกพวกคนเขาอยากเว้าเนาะ ลูกคอยไปให้ดาวให้อีหยังกับโพดก็เอาก็ได้มันก็ดีแล้วตัว แต่ก็อย่าพยายาม อันนั้นหลายอย่าเอาคนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้อง เออ
Lesson about assumptions made by aircraft manufacturers regarding how pilots respond to emergencies.
คือ นี่แหล้วก็ถึงบอกว่า เขาใส่ร้ายไงว่าลูกคอยคอสั่นคอไง
As a result of the two accidents, Boeing overhauled the MAX 8
ทำไมต้องขอเขามีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ
Will now
เหรอ
information from two sensors. It will only activate once, and it will not
เนาะก็งงว่าลูกเขาไปขอด้วยเหรอขอจนคือใครปะ ขอเธอ ไม่ใครว่าลูกเขาเป็นเบี้ยล่างเขาบอก เหรอ ลูกเขาต้องไปขอเลยปะ เขาเป็นใครอ่ะ จนลูกเขาต้องไปขอ ใช่ไหม เขาเป็นใครอ่ะเขาใหญ่มาจากไหนอ่ะ
Who should have been prevented. Boeing
ไปเช็คใน Google เนี่ยเขาเป็นคนใหญ่คนโตนะ อยู่กับกฎหมายนะ เออ มีแต่คนเก่งๆ
Devastated family of Danielle
ขอบคุณค่ะ thank you
Was not advising pilots about the
ผู้บ่าวข่อยไปใส่คือพวกเขามาให้รางวัลกันเนี่ย สุดที่รักข่อยไปใส่คือหายไปมาเนี่ย ใช่ไหม
The plane was still unsafe and cause a lot.
เรื่องการไปอยู่ไสก็ซ่าง ข้อยอยู่ได้ทุกที่ ข้อยมีที่อยู่เยอะแยะ ประเทศไทยข้อยก็ไปได้ ไปไปมามามานี่ หรือจะไปประเทศอื่นก็ได้ อยู่ที่ข้อยสะดวกของข้อย เรื่องน้องคือกัน ข้อยไม่ได้ยัดเยียดให้จะเอาลูกไปเพื่อที่จะไปหา บิ๊กเขาต้องการ บิ๊กเขาอยากให้น้องไปเห็น แต่ช่วงนี้มันบ่ว่าง ข้อยบ่ได้ไปยัดเยียดว่าต้องเอาน้องไปเที่ยวไทยมั่งนะ ไม่ ทุกการกระทำการเคลื่อนไหวของข้อย คือข้อยต้องบอกลูกข้อย เราคุยกันแล้ว ข้อยบ่อยากให้ลูกมีค่าใช้จ่าย แต่บิ๊กก็บอกว่า โอ๊ย ไม่ใช่ปัญหา อันนี้เอาเตือนแล้วเด้อบ้าน บ้านหลังนี้เตือนแล้ว เตือนเอา จักเป่าเนี่ย เรื่องการเอาน้องไปไทยคือกัน ข้อยบ่ได้ไปยัดเยียดความรู้สึกว่า เธอต้องเอาน้องไปไทยนะ น้องยังไม่เคยไปไทย บ่ บิ๊กเขาอยากให้น้องไป อยากให้น้องไปเห็นประเทศแล้ว ก็เลยว่าแม่บ่อยากเอาภาระไปให้บิ๊ก บิ๊กก็บอกว่า โอ๊ย ภาระอะไร บิ๊กหาเงินได้อยู่ ก็อยากให้น้องมา แต่ตอนเนี้ยคือตารางงานมันเต็มไง น้องไปอ่ะ มันก็บ่ได้อยู่นำกัน ก็คุยกันแล้ว ก็คุยกัน อยู่ตอนก็อยู่นี่แหละ มันไม่ ลูกข่อยบ่มีมื้อว่างอะ น้องสิแล่นไปตามวงมันก็บ่แม่น แม่นบ่ ก็เลยต้องพักก่อน จะไปตอนไหนค่อยว่ากัน ไม่ได้สี่ ข่อยก็มาธุระข่อยก็ยังบ่แล้ว ธุระของข่อยไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องลูก แล้วข่อยต่างมาหาลูก แล้วบิ๊กตารางงานเขาบ่ได้ว่า อันนี้แม่ลูกคุยกัน คนอื่นสิไปคุยกับลูกข่อยแบบใด ข่อยบ่รู้ ข่อยบ่รู้ แล้วการเอาน้องไปเมืองไทยคือกัน แล้วเรื่องการพูดเรื่องของเงิน บอกว่าบิ๊ก เรื่องสาวเด่นบอกว่า ว่าแบบปานมันเป็นแม่อันผู้ใหญ่บ้านเนาะ เรื่องของเงินเหมือนกัน ฉันไม่เคยขอเงินลูกพร่ำเพรื่อ ฉันไม่เคยขอเงินลูกฉันพร่ำเพรื่อ เพราะฉันหาเงินได้ อาจจะไม่มากเท่าลูก หรือพ่อจุนเจือเจ้าของไปได้ ข่อยรายได้มาจากไส ตอนนั้นเงินเดือน จากบ้านฟ้า จากบ้านแดง ตอนอยู่ไทย จากติ๊กต็อก ข่อยได้ ข่อยมีรายได้ ข่อยกิน ข่อยเที่ยว เงินข่อยทั้งนั้น ลูกซัพพอร์ตตั๋วเครื่องบิน เสื้อผ้าออกงาน ถ้าเป็นการออกงาน เสื้อผ้า มันก็ต้องมีคอสตูมจัดการเสื้อผ้าให้ที่เป็นงาน งานให้มันดูดีกับสายตาแม่ CEO บ่ขี้ร้ายแน่ ให้มันเป็นตาเบิ่งแน่ สร้างต้องนึ่งแต่งหน้า เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ลูกเป็นคนดูแลค่าใช้จ่าย การกินอยู่ทุกวันค่อยหากินเอง การไปเที่ยวค่อยใช้เงินค่อยเอง การมาฟินแลนด์ลูกเป็นคนจ่ายตั๋วเครื่องบินและ support เงินมานิดหนึ่ง ไม่บอกจำนวน คือให้ตั้งแต่เดือนที่มา มาฮอดนี่ตอนนั้นลูกอยู่เชียงใหม่ ลูกเลยโอนเงินมาให้ ก็แค่นั้นข่อยบ่ได้ไปโทรขอเงิน ใครก็ช่างที่มากล่าวร้ายข่อยว่าข่อยก็ไม่ใช่เรื่องจริง ข่อยบ่เคยไปขอเงินลูกข่อยพร่ำเพรื่อ ข่อยบ่ได้ไปขอเงินข่อยลูกพร่ำเพรื่อ ข่อยหาเงินได้ เรื่องบ้านคือกัน เรื่องบ้านลูกจะสร้างให้ แม่ก็อยู่ไม่สร้างให้ แม่ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ข่อยไม่ได้ไป control ลูกข่อย ลูกเขามีชีวิตเป็นของเขา ใช่ข่อยไปอยู่ขอนแก่น ข่อยก็ต้องอยู่ใกล้ลูกข่อย ถ้าลูกบ่ให้อยู่ข่อยก็บ่ไปอยู่ ขอนแก่นบ่มีหม่องเดียว แล้วคนที่พยายามที่จะเสี้ยมบอกบ่อยากให้แม่กลับมา มึงบ่ต้องมาย่างนำแม่ลูกเขาดอก ผู้มีอำนาจบาตรใหญ่น่ะ ฉันอยู่ตรงไหนก็ได้ ถามตัวคุณว่าอยู่ตรงไหนได้บ้าง แต่งเรื่องแต่ละเรื่องนี่ โอ้โห จนเป็น คือเป็นคล้ายๆเป็นเรื่องปกติของเขาแล้ว ข้อยกับลูกข้อยคุยกันตลอดเรื่องการเงิน แต่ข้อยจะเป็นคนบ่ส่งข้อความพร่ำเพรื่อ สวัสดีสบายดีไหม คิดถึง มันไม่แม่นวัยรุ่น เราคุยเฉพาะธุระ ลูกเขาต้องไปอ่านข้อความอย่างอื่น เขาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เขาจะไป อัน ให้เขาหนหวย แล้วข้อยก็บ่มักสิแม่น คันแล้วคนมาส่งข้อความหา ข้อยไม่เป็นคนมาล่ำแบบล่ำลีลำไล่ ทำอะไรอยู่ นู่นนี่ ไม่ชอบ เขาโตแล้ว ทำงานไหนอะไรยังไง เดินทางปลอดภัย เทื่อเดียวแล้วก็จบ ก็สิมื้ออื่นนึงเขาเฮ็ด 10 จังหวัด อัน 10 จังหวัด ข้อยก็สิส่งข้อความไป 10 จังหวัดติ บ่ย้านเขารำคาญแน่ติ จากเป็นแม่เขาจะรำคาญ แล้วข้อยก็เป็นคนบ่จำชี้จำไชที่จะส่งข้อความไปหา อ่านไม่อ่านก็แล้วแต่ สิมาส่งข้อความหยัง อันเขาสิหนหวย เฮ้ย เป็นคนไม่ส่งข้อความหาใครง่ายๆ ค่ะข้อย หนึ่ง ให้เขาเป็นส่วนตัว เขาตัดสินใจอะไรเองได้แล้ว เขามีสมอง เรื่องการเงินมึงก็เว้าเกิน กูไม่ได้ขอเงินลูกกูพร่ำเพรื่อ ถ้ากูไม่ได้ยินจากปากลูกกู แสดงว่ามึงแต่งเรื่อง กูจำได้หมด กูลิสต์หมดแล้วล่ะในมือถือน่ะลูกกูให้อีหยังกูแน่น่ะ กูจำได้หมดเพราะเงินกว่าลูกกูสิหามาได้ บ่ต้องมาห่วงดอกไปห่วงลูกเจ้าของพุ่นน่ะ นั่งเว้าพื้นกูอยู่งาบงาบอยู่ เรื่องเจ้าของนี่เอาตัวบ่รอดนั่งเว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้ ฉันไม่เคยไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะ แต่คนอื่นไม่ยุ่งออกมาพูดกลัวผู้ใหญ่บ้านเสียเหรอไม่เสียจะเสียมันไม่มีอะไรต้องเสียเพราะฉันก็พูดในสิทธิ์ที่ฉันควรจะพูดค่ะ สิทธิ์ของฉันค่ะ เพราะฉันไม่ได้ไปก้าวร้ายใส่ลายป้ายสีคนนินทาเราไม่ว่าอะไรหรอกนินทาคุณมีสิทธิ์ที่จะนินทาแต่การกระทำที่พูดน่ะ มันแย่มากมุเจ้า ไผว่าพื้นข่อยก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้แต่มันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบ มันข่อยรับไม่ได้อ่ะรับไม่ได้อ่ะสิ่งที่ ขอไว้คุณมีอิทธิพลขนาดลูกข่อยไปขอไว้เลยบ่ ทำไมลูกถ้าความเป็นจริงลูกข่อยต้องบอกว่าหยุดได้แล้วอย่าไปวุ่นวายกับแม่ฉันแม่ฉันก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใคร อันนี้บิ๊กควรบอกคำนี้แต่ข่อยบ่เชื่อดอกเขาแต่งเรื่องกันขึ้น ลูกข่อยบ่แม่นคนนิสัยนั่นลูกฉันเป็นคนดีเขามีสมองจ้ะ ลูกข่อย มีเวลาไปคุยนำคนปานนั้นติ ข่อยบ่ได้หัวซาแต่ให้ข่อยมีสิทธิ์ได้เว้าเพราะว่าให้จำไว้ว่าไม่มีใครกลัวพวกคุณหรอกนะและคนอื่นเขาก็ไม่ได้กลัวพวกคุณพวกคุณก็ไม่ได้กลัวคือต่างคนต่างอยู่เลิกเฮ็ดกระแสนี่ได้แล้วไร้สาระ เฮ็ดให้คนอื่นเสียแล้วอย่างหนึ่งใครจะชอบใครเขาจะโพสต์ฝั่งไหนนั่นมันสิทธิ์ของเขาคุณทำคอนเทนต์คุณทำคอนเทนต์ตัวเองคุณไปเลยอย่าไปยุ่งเรื่องคุณ เฮ็ดคือบ้าอะไรวะเฮ็ดคอนเทนต์เจ้าของมันบ่ขึ้นไปแล้วจ้าไม่หยังดอก ผู้ชายเอิ้นแล้ว เจ้าของบ้านควักแล้ว